ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้มีเมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอด ทอดยังไงให้กรอบฟูดูน่าทาน มาดูกันเลยค่ะ ถ้าท่านชอบการทำอาหารแบบง่ายๆ มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะทำมะเขือยาวชุบไข่ทานกับน้ำพริกนะคะ ไข่1ฟองแล้วก็มะเขือยาว1ลูกค่ะ มาเริ่มต้นทำพร้อมๆกันเลย อันดับแรกแม่ผึ้งจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เคล็ดลับนี้จะทำให้มะเขือยาวของเราไม่ดำคล้ำนะคะ สีสวยเวลาทอดแล้วน้ำมันก็ยังไม่เสียด้วยค่ะ เราจะนำมะเขือยาวที่หั่นแล้วไปชุบแป้งบางๆให้ทั่วชิ้นเลยนะคะ ปกติเม็ดของมะเขือยาวจะมีสีดำคล้ำแบบนี้เร็วมากๆเลย แป้งกรอบนะคะ ก็จะช่วยซับในส่วนของยางของมะเขือยาวค่ะ ทำให้เวลาทอดเนี่ยสีไม่ดำคล้ำ สวยแล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่ผึ้งก็จะตอกไข่1ใบโปะลงไปแบบนี้ค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ แค่พอมีรสชาติ นำมะเขือยาวที่เราชุบแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปชุบไข่อีกทีนึง รับรองเลยค่ะ ด้วยเคล็ดลับง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้มะเขือยาวชุบไข่ทอด ที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ฟูน่ารับประทาน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำลงไปทอดได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ แป้งไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไป นี่ค่ะ ไข่นี่ฟูขึ้นมาทันทีเลย น่าทานมากๆเลยจ้ะ ในการทอดให้สีสวยเราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ ถ้าไฟอ่อนเกินไปนะคะ มะเขือทอดของเราก็จะเหี่ยวค่ะ ดูไม่น่าทาน ส่วนถ้าไฟแรงเกินไปนี่ก็อาจจะไหม้ได้นะคะ สีจะออกมาไม่สวยเลย ทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าน้ำมันที่เราใช้ทอดเนี่ยไม่ดำคล้ำเสียเลยค่ะ สามารถนำกลับไปทอดอาหารอื่นๆได้อีก นี่ค่ะ ชิ้นสวยๆ ไข่ก็กรอบฟูน่าทาน แล้วก็กรอบนานด้วยนะคะ สูตรนี้ ทั้งกรอบทั้งหอม เดี๋ยวเราไปกินกับน้ำพริกนะคะ รับรองว่าอร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ พอสีสวยเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน ปกติเวลาเราทอดนะคะ พอนำขึ้นมาเนี่ยชิ้นก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็สีก็จะดำคล้ำไม่น่าทาน ดูอันนี้นะคะ สีสวยนี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะ ถ้าใครจะทำมะเขือยาวชุบไข่ให้น่ากินลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ มาให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆในทุกๆวันเลยค่ะ